คุณน้าคะ คุณน้าคะ
อะไร
หนูขอยืมแฟนของคุณน้าเป็นแฟนแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
บ้า พูดจาอะไรบัดสีบัดเถลิงนี่ลูกชายฉันดูหน้าก่อน
งั้นดีเลยค่ะ หนูขอยืมเป็นแฟนหนูแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ นะคะ
อะไรของคุณเนี่ย
สวัสดีจ้ะแม่ แม่ โอ้ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ หนูกับ แฟนหนูเนี่ย แล้วก็แม่สามีในอนาคต มาเดินเล่นกันนะคะ บรรยากาศดี
สวัสดีจ้า หนูสบายดีใช่ไหมลูก
โอ้ยสบายสิแม่แบบสบายมากเลยแต่ว่า หนูไม่ค่อยได้กลับบ้านนะเพราะว่า หนูทำงานหนักมากเลยอะแล้วเงินที่หนูโอนให้แม่เนี่ยก็เอาไปซื้อของอร่อยอร่อยกินด้วยนะ
จ้าลูก เงินพอใช้ไหมลูก
พอใช้อยู่แล้วเหลือเฟือเลยงานที่ทำก็สบาย เดี๋ยวยังไง แฟนแล้วก็ แม่แฟนแล้วก็หนูไปกินข้าวก่อนนะแม่บ๊ายบายบ๊ายบายจ้า
เออบ๊ายบายจ้ะ
คุณ โอเคไหมเนี่ย
โอเคค่ะขอขอบคุณมากเลยนะคะขอโทษด้วยนะคะที่รบกวน
เอ้าวิน ที่แฟนเก่าคุณนี่นะ
ไงอะ ตกอับถึงขั้นไปส่งอาหารเลยเหรอ ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
คิดว่าเลิกกับผมไปแล้วเนี่ย ชีวิตจะเจริญขึ้นได้อีก ที่ไหนได้เนี่ยก็ตกอับเหมือนเดิมนี่หว่า
จริงๆฉันต้องขอบใจเธอนะ ที่อุตส่าห์ยกวินให้ฉันเพราะฉันก็เห็นว่าจริงๆแล้วเธอกับวินเนี่ยก็ไม่ได้คู่ควรกันเลยสักนิดเพราะตอนนี้เนี่ยวินเป็นถึงผู้จัดการบริษัทกันและกันเลยนะ
งั้นเหรอ งั้นฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าฉันไม่ส่งวินเรียนเนี่ย วินก็คงไม่มาถึงจุดนี้ได้ คุณควรขอบคุณฉันนะ วิน กลับมาแล้วเหรอสอบเป็นไงบ้างผ่านไหม
อย่ามาแตะตัว สกปรก
วิน เครียดอะไรมาหรือเปล่า เป็นอะไรเหรอ
นี่
วินจะทำอะไรอ่ะ
ไอ้เงินก้อนนี้เนี่ย ฉันจะเอามาจากเธอเป็นครั้งสุดท้าย และหลังจากนี้เราก็เลิกกัน โอเคปะ
วินพูดอะไรของวินอ่ะ มุกไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เข้าใจเหรอ ฟังไม่รู้เรื่องเหรอบอกว่าเลิกกันไง
แล้วจะเลิกกันได้ไงอ่ะวิน แล้วที่ผ่านมาคืออะไรอ่ะ ไหนบอกว่าถ้าเรียนจบแล้วเนี่ยจะมาช่วยกันพัฒนาไร่ของเราไง วินจะทิ้งฉันไปเหรอวิน
ใช่ไง อยู่กับชาวไร่ชาวนาอย่างเธอเนี่ยฉันไม่เจริญหรอก สู้อาวุธไปหางานดีๆ หาเงินจะดีกว่าอีก
พูดแบบนี้ได้ไงอะ แล้วความรักที่ฉันมีให้วินคืออะไรอะ ฉันอดข้าวอดน้ำเก็บเงินส่งให้วินเรียน วินป่วยเนี่ยฉันก็ไปหาซื้อยามาให้ เสื้อขาดฉันก็เย็บให้กับมืออะ สิ่งที่ฉันทำให้วินทั้งหมดเนี่ยวินไม่เคยเห็นค่าเลยเหรอ
เห็นค่าเหรอ วันๆเธอเอาแต่ขุดดิน ปลูกผักเลี้ยงวัว คิดว่าทำแบบนี้ทำให้ฉันรักเธอตลอดชีวิตงั้นเหรอ เธอนี่ก็เป็นแค่บันได ที่ฉันเหยียบขึ้นไปแค่นั้นเองอะ
จะไปก็ไปเลยนะ แต่เอาเงินฉันคืนมา นี่มันเงินก้อนสุดท้ายของฉันนะวิน
ปล่อยปล่อย เธอมีดีแค่ขุดดิน กับร้องไห้ไปวันๆแค่นั้นเอง สำหรับฉันเนี่ย เงินเธอมีค่านะ แต่เธอเนี่ยไม่มีค่าเลย
วิน วิน
แล้วมาเล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟังทำไมอ่ะ อ๋อหรือว่าอยากให้ฉันสงสารเพื่อที่จะยกวินคืนให้อ่ะนะ เสียใจด้วยจ้ะ ฉันกับเธอเนี่ยมันเป็นผู้หญิงคนละแบบกัน เธอมันก็เป็นแค่ผู้หญิงที่วันๆเอาแต่ขุดดินตัดหญ้าหาเลี้ยงผู้ชายเป็นวัน แต่ฉันเนี่ย ลงทุนกับผู้ชายที่มีอนาคตจ้ะ
งั้นฉันก็ขอเตือนไว้นะ เขากล้าทิ้งผู้หญิงที่ทำทุกอย่างให้เขาได้ เขาก็กล้าทิ้งผู้หญิงที่ไม่ทำอะไรให้เขาได้เหมือนกัน
เฮ้ยหนีไปไหนฮะ
เป็นอะไรไหมคุณ
ไม่เป็นไร
นี่ ผลักผู้หญิงแบบนี้ได้ยังไงอ่ะเขามีบุญคุณกับคุณไม่ใช่หรอ
ยังมาเสือกเลยด้วย อย่าบอกนะว่าไอ้หน้าแก่นี่คือแฟนใหม่คุณอะ
ผมฟังเรื่องราวของคุณแล้วนะ ผู้หญิงคนนี้เขาทุ่มเทให้คุณขนาดนั้นน่ะแต่คุณกลับดูถูกเหยียบย่ำเขา ผมคิดว่าคนที่ไม่เหมาะสมกับผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณมากกว่า
นี่หูหนวกเลยไง เมื่อกี้ฉันก็พูดแล้วว่านางนี่ต่างหากที่ไม่เหมาะสมกับแฟนฉัน เพราะตอนนี้แฟนฉันเนี่ยเป็นผู้จัดการบริษัทกันและกัน เพราะฉะนั้นมันคนละเลเวลกันเลย
ใช่ แล้วแกจะทำงานอะไร มีสิทธิ์มาว่าฉันเนี่ยฮะ
ผมทำงานอะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วย
ไม่ต้องบอกหรอก อย่างมากนี้นะก็น่าจะคนส่งอาหารกันใช่ปะ
แล้วสารรูปแบบคุณเนี่ยนะคือผู้จัดการบริษัทกันและกัน
ก็ใช่ไง ฉันแต่งตัวดูดีขนาดนี้นี่ดูไม่ออกเหรอ มุก ว่างๆนะเอาแฟนหน้าแก่ของคุณเนี่ย ออกไปเจอสังคมบ้าง จะได้เจอแต่อะไรดีๆ อ๋อ แล้วก็เอาไอ้ป้าแก่นี่ไปด้วย
ไปกันดีกว่าค่ะที่รัก
อ่ะสวัสดีครับ
เอ้าสวิต มีอะไรให้ผมเซ็นหรือเปล่า
ท่านประธานอยู่นี่นี่เอง ผมเอาเอกสารเลื่อนตำแหน่งมาให้เซ็นครับ
สุวิทย์ ฉันถามหน่อยสิ ว่าพนักงานสองคนเนี้ยใช่พนักงานบริษัทเราหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ครับ ส่วนเอกสารนี่ก็เป็นเอกสารเลื่อนตำแหน่งของคุณวิน คุณไอซ์เป็นแค่พนักงานฝ่ายบุคคลครับ
โป๊ะเชะเลย สองคนเนี้ยนิสัยแย่พฤติกรรมแย่แม่รำคาญมานานแล้วลูกไล่ออกจากบริษัทเราไปเลย
เออ คือ ท่านประธานครับ ผมผิดไปแล้วครับคือผมไม่รู้ว่าท่านเป็นท่านประธานอ่ะ กว่ากว่าผมจะได้เลื่อนขั้นมาขนาดนี้มันมันยากมากเลยนะครับ ขอโทษครับ
ปล่อย ฟังไว้นะ แกเป็นคนที่นิสัยแย่ ชอบไม่ให้เกียรติคนอื่น ขนาดคนแปลกหน้ามาช่วยเหลือแก แกยังดูถูกเขาเหยียบย่ำเขาเลยอะ แฟนเก่าแก ดูแลแกดีขนาดนี้ แต่แกกลับทิ้งเธอได้ลงคอ แล้วฉันจะไว้ใจให้แกมาบริหารงานที่บริษัทของฉันได้ยังไง เอกสารเลื่อนขั้นงั้นเหรอ ฉันไม่เซ็น ออกไปซะ
นี่ คุณ เรื่องเล็กๆแค่นี้นี่คุณจะไล่พวกเราออกจากบริษัทเลยเหรอมันไม่เกินไปเหรอฮะทำขนาดนี้ฉันไม่ยอมหรอกนะ
จะไม่ยอมได้ยังไง ฉันเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทนี้ฉันใหญ่กว่าเธอหลายสิบเท่า อย่าคิดว่าตัวเองใหญ่โตพอที่จะไปรังแกคนทั้งโลกได้นะทำไมเขาเป็นคนสวนเป็นชาวไร่เป็นชาวนาเป็นคนส่งอาหารเป็นอะไรแล้วยังไง เป็นอะไรอ่ะมันก็ไม่ควรที่จะมาโดนดูถูกเหยียดหยามแบบนี้ คนอย่างพวกเธอเนี่ยนะ นอกจากไร้มารยาทแล้วยังไร้ยางอายด้วยมีอย่างที่ไหนอ่ะ ไม่สำนึกบุญคุณผู้มีพระคุณแล้วยังมาพูดจาต่ำๆดูถูกคนอื่นแบบเนี้ยนิสัยอย่างนี้เนี่ยนะ ต่อให้เก่งล้นฟ้า ก็ไม่มีคุณค่าในสายตาฉันแม้แต่นิดเดียว ฉันจะไม่ยอมให้พนักงานไร้จิตสำนึกแบบพวกเธอ มาลดคุณค่าบริษัทที่ฉันสร้างมากับมือหรอกนะ
แต่ท่านประธานคะขอโอกาสให้พวกเราหน่อยได้ไหมคะนะขออีกครั้งเดียวอะค่ะ
ผมขอโทษครับ คือเราเสียงานนี้ไปไม่ได้จริงๆครับ
คนอย่างพวกเธอเนี่ยนะ ต่อให้ได้โอกาสอีกสักกี่ครั้ง ก็จะกลับมาดูถูกคนอื่นเหมือนเดิมนั่นแหละ คนที่ฉันอยากจะให้โอกาสอ่ะ คือหนูคนนั้นมากกว่า
หนูเหรอคะ
คนแบบหนูเนี่ยนะ เป็นคนที่บริษัทเราต้องการ ฉันเองอ่ะไม่ใช่คนที่ชอบมองคนที่ความสมบูรณ์แบบ perfect อะไรหรอกนะ ฉันมองคนที่คุณค่าจากข้างใน
ยังไม่ไปอีก สวิต พาสองคนนี้ออกไป
ได้ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องมาจับฉันฉันไปเองได้โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
มีหลายคนเลยนะที่รอโอกาส แต่มีไม่กี่คนหรอก ที่จะอดทนพอจนกว่าโอกาสจะมาถึง ฉันคิดว่าแม่ของฉันมองคนไม่ผิด เธอควรคว้าโอกาสนี้ไว้นะ
ขอบคุณสำหรับโอกาสมากเลยนะคะ หนูจะตั้งใจทำให้เต็มที่เลยค่ะ